ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง โปรดปิดประตูหน้าต่างลงกลอน แล้วนอนตั้งใจฟังให้ดี
ว่านผีโขมดดงอาถรรพ์ ผมกับพรานจอนกำลังจ้องมองแสงไฟประหลาดที่ผลุบโผล่ให้เห็นอยู่ไกลๆ มันมามาหายหายเป็นเหมือนคบไฟสองอันที่มีคนถือชูไว้อยู่เหนือหัวทว่าเมื่อแสงไฟประหลาดนั้นเข้ามาใกล้เราสองคนก็หายใจได้จนทั่วท้องเป็นชายแก่สองคนถือคบไฟแบบโบราณน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันสมัยนี้แล้วยังจะมีคนใช้คบไฟแบบเก่ากันอีกหรือ นี่พ่อเฒ่าจะเดินทางไปไหนกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ผมเอ่ยถามตามมารยาทขณะนั่งพิงไฟอยู่บนเนินสูงมากกว่าทางเดินด่านประมาณ10 เมตรซึ่งพ่อเฒ่าสองคนกำลังเดินผ่านไป ไม่มีคำตอบจากผู้เฒ่าทั้งสองแม้แต่จะเบือนหน้าหันมามองพวกเขาก็ยังไม่ทำพรานจอนหันมองหน้าผมก่อนเอามือจุปากเหมือนกับว่าแกอยากจะบอกไม่ให้ผมพูดอะไรต่อ เท่านั้นเองความรู้สึกเหมือนมีหนามแหลมผุดขึ้นมาตามแขนขาทั้งสองข้างพอเอามือลูบดูจึงรู้ว่ามันเป็นขนตามแขนขาที่ลุกขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ คนอะไรวะถามก็ไม่ตอบผมพูดขึ้นเมื่อชายชราสองคนนั้นเดินลับหายไปพร้อมกับแสงไฟลางๆมันเหมือนลอยขึ้นลงสูงต่ำมากกว่าจะเป็นคนถือเดินแต่ก็เป็นได้ทั้งนั้นเพราะพื้นที่มีทั้งลาดชันและหุบลึกถ้าเป็นยามปกติอยู่ในป่ากลางคืนแบบนี้ผมคงไม่ทักท้วงอะไรมั่วซั่วแต่ตอนนี้เราสองคนกำลังรอคอยใครสักคนที่กำลังเดินทางเข้ามาสมทบกับคณะ นายแสงไม่ได้กลิ่นตุตุเลยหรือพรานจ้อนเอ่ยถาม แล้วพรานจ้อนคิดว่าเป็นกลิ่นอะไรล่ะ ผมเข้าใจว่าตาเฒ่าสองคนนั้นอาจจะเป็นคนมาจากเขมรที่ฟังภาษาพูดของเราไม่ออกไม่ก็อาจจะกลัวว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเลยไม่กล้าพูดอะไร ผมว่า กลิ่นเหม็นสาบเหมือนกับศพคนตายนะสินี่อาจจะเป็นพวกผีโพงหรือไม่ก็เป็นขโมดดงที่จำแลงแปลงกายมาลองมันได้เห็นว่าเราอยู่กันแค่สองคนผมคิดว่าคืนนี้มันต้องเข้ามาอีกแน่และคงไม่ได้มาในสภาพดีเหมือนกับครั้งนี้พรานจ้อนเอ่ยอธิบาย เข้าใจละ ถึงว่าหน้าตาของผู้เฒ่าดูแปลกๆ แม้จะพูดไทยไม่ได้ ถ้าเป็นคนปกติควรจะหันมามองบ้าง ว่าแต่อีกนานไหม ที่พ่อเฒ่าเสริมจะมาถึง ผมเอ่ยถามโดยสาเหตุหลักๆ ที่เรานั่งพักผ่อนก่อไฟพิงอยู่บนเนินแห่งนี้ เพื่อรอพรานเสริมที่กำลังจะตามเข้ามา ผมคาดว่าคงจะอีกไม่นานหรอกครับ พ่อเฒ่าเสริมแกเดินผ่านไปมาแถวนี้จนชินกับเส้นทางแล้ว และที่สำคัญแกเดินได้ไวมากกว่าที่เราคิดซะอีก พรานจ้อนเอ่ยบอก นอกจากจะได้ยินเสียงบ่างผีหวีดร้อง ยังมีเสียงเห่าหอนของหมาจอกนานพอสมควร จนเราสองคนจวนจะเริ่มง่วง จึงมองเห็นแสงไฟที่ฉายส่องสาดไปมา นั่นไง เฒ่าเสริมมาถึงแล้ว พรานจ้อนชี้มือบอก แสงสว่างของไฟฉายช่างแตกต่างจากแสงคบไฟโบราณเป็นอย่างมาก หากแต่ว่ามันมีอยู่จริงๆ หรือไอ้พวกผีโพง ผีโป่ง หรือขโมดดง ที่พรานจอนว่าตัวผมเองก็ยังสงสัยและยังงง โทษทีนะที่ให้รอนาน อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เวลามีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ผมต้องนำทำพิธี เลยเข้ามาช้าไปหน่อย เฒ่าเสริมเอ่ยบอก แกเป็นหมอธรรมและหมอยาไปในตัว จึงไม่แปลกหากมีพิธีกรรมใดๆในหมู่บ้าน ผู้คนเหล่านั้นมักจะให้เฒ่าเสริมเป็นคนนำทำพิธี ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมกับพรานจอนเข้ามาหาว่านพระตบะ และได้ว่าจ้างพ่อเฒ่าเสริมผู้ที่เคยพบเห็นว่านชนิดนี้ ได้นำทางเข้ามาที่โป่งแห้ง แต่ตอนสายของวันเดียวกันนั้น แกติดธุระในหมู่บ้าน จึงให้เราสองคนเดินทางล่วงหน้าเข้ามาก่อน โดยยึดถือในฤกษ์ยามและธรรมเนียมของนายพราน เห็นตั้งใจจะเข้ามาแล้ว หากผมจะฟื้นนายพราน มันคงจะติดขัดไปตลอดเส้นทาง และไม่ใช่เรื่องดีแน่ เลยให้เดินเข้ามาก่อน แต่มันก็หลายปีแล้วนะ ที่ผมไม่ได้เข้ามาถึงโป่งแห้ง เฒ่าเสริมเอ่ยบอก ไม่เป็นไรหรอกพ่อเฒ่า นี่พวกเราก็เข้ามาใกล้เขตโป่งแห้งแล้ว ตอนเช้าค่อยให้พ่อเฒ่าพาไปเอาว่าน แต่เมื่อครู่ผมกับนายแสงน่าจะเจอดีเข้าให้แล้ว พรานจอนว่า ไปเจออะไรเข้าละ อย่าบอกนะว่าเจอเสือเจอสาง เฮ้อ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  เฒ่าเสริมว่า เราเห็นชายแก่สองคนถือคบไฟ เดินลงไปทางโป่งแห้งครับพ่อเฒ่า ผมสำทับบอก เฒ่าเสริมเอามือลูบหนวดพลางมองไปยังเส้นทางสู่โป่งแห้งแล้วลุกยืนขึ้นก่อนจะล้วงเอาของบางอย่างออกมาจากย่ามสะพายมันมีลักษณะกลมๆเหมือนกับตะกร้อติดกระดิ่งขนาดเล็กทำมาจากหวายสานแต่มีอักขระเลขยันต์เขียนเอาไว้รอบด้านเฒ่าเสริมเอาวางไว้ตรงหน้าแล้วท่องสวดคาถาดังงึมงำอยู่ครู่เดียวแกจึงผละเดินออกมา รีบนอนพักผ่อนกันเถอะนะผมเสกกระดิ่งหวายสานป้องกันภัยเอาไว้แล้วที่สำคัญพวกเราต้องหันเท้าเข้าหากองไฟหากมีตัวอะไรเข้ามาหวายกระดิ่งของผมมันจะส่งสัญญาณเตือนเฒ่าเสริมเอ่ยบอก พรานจ้อนเสือกฟืนเข้ากองไฟจนลุกโชนอีกครั้งจากนั้นเราสามคนจึงเอนหลังลงนอนและหันเท้าเข้าหากองไฟตามคำสั่งของเฒ่าเสริม หยดน้ำค้างพรั่งพราวราวสายฝนกำลังเริ่มโรยรินรอบๆอาณาบริเวณภายนอกรัศมีของแสงไฟเกิดเป็นไอม่านหมอกดูขาวโพลนผมไม่อาจทนกับความหนาวจึงแงนมองท้องฟ้าดูดวงดาวคิดถึงเรื่องนู้นนี้ไปไปมามาพอให้สมองได้ผ่อนคลายจนหลับไป ขณะคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นพลันมองเห็นแสงวูบวาบสองดวงลอยพาดผ่านในม่านตาแสงนั้นเป็นเหมือนดาวหางแต่สว่างจ้าราวกับว่ามันตกลงอยู่แถวนี้ผมลุกนั่งในทันทีพร้อมกันนั้นยังได้ยินเสียงดังกรุงกริงจากลูกหวายติดกระดิ่งป้องกันภัยของพ่อเฒ่าเสริม เฮ้ยต้องการอะไรวะ ผมเผลออุทานเสียงดังเมื่อมองเห็นสองเฒ่ายืนจ้องประสานตาภายนอกอาณาเขตรัศมีรอบกองไฟ แต่ยิ่งทำให้ผมเริ่มมึนงงราวแววตาของพวกมันเป็นดังมนต์สะกดไพรมันเหมือนมีบางอย่างมาลูบไล้ที่ปลายเท้าและก่อนที่ผมจะวูบไหวไปตามเสียงสั่งการเสียงดังกริ๊งจากกระดิ่งหวายก็ดังขึ้นอีกครั้งทำเอาเฒ่าเสริมถึงกับสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาในทันทีแกรีบเอาผ้าขาวม้ามาฟาดลงที่ปลายเท้าของผมก่อนจะมีเสียงหัวเราะดังขรมพร้อมแสงไฟขนาดใหญ่ราวกับแสงของดวงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องทำเอาคนมองถึงกับหน้ามืดตามัว ขณะนั้นพรานจอนกำลังงัวเงียเมาขี้ตาตื่นขึ้นมาเมื่อมองเห็นแสงไฟสว่างจ้าจึงคว้าเอาปืนลูกซองคู่กายแล้วลั่นไกใส่แสงนั้นในทันที เสียงดังเปรี้ยง ได้ผลเสียงปืนช่วยให้แสงไฟนั้นถอยร่นห่างออกไป เฮ้ยนี่มันแสงอะไรพรานจ้อนอุทานพลางยัดกระสุนลูกซองเข้าลำกล้องอีกครั้ง ขโมดดงนะสิ สงสัยได้กินคนมาเยอะ ตบะอาถรรพ์ของมันเลยมีมากพอที่จะกลายเป็นคนได้ เฒ่าเสริมพูด ก่อนท่องสวดคาถากำกับกระดิ่งหวายป้องกันภัย ครู่เดียวมันขยายใหญ่ขึ้น แล้วลอยลิ้วเข้าไปหาผีโขมดที่กำลังยืนหยัดตั้งหลักจะเข้ามาจู่โจมเช่นเดียวกัน บังเกิดเสียงโครมครามดูวุ่นวายโอลหม่าน พร้อมกันนั้นยังมีแสงวูบวาบเหมือนดับดับติดติดพุ่งลอยไปมาชนต้นไม้ใบหญ้าและก้อนหินจนพังราบเป็นหน้ากลอง เสียงหวีดร้องโวยวายดังขึ้นมาอีกครั้ง และยังมีคำพูดที่ทำเอาทุกคนตื่นตกใจ ฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพวกเอ็งทั้งหมดจะได้เจอของจริงแน่ เสียงนั้นแว่วหายก่อนที่กระดิ่งหวายจะตกหล่นดังกริ๊ง แปลกจริงๆ ข้าไม่คิดเลยว่าผีโขมดดงจะเกิดมาจากคนที่เล่นว่านโขมดหรือเลี้ยงปลอดเข้ารวมกัน เฒ่าเสริมว่า หมายความว่ายังไงพ่อเฒ่าโขมดดง มันเป็นผีโป่งที่อาศัยกินซากศพไม่ใช่หรือ มีด้วยหรือที่เกิดจากคนเล่นว่าน พรานจ้อนนึกสงสัย ที่โป่งแห้งมีว่านหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือว่านโขมด ตามปกติจะเป็นที่สิงสถิตของผีโป่งผีโขมดอยู่แล้ว แต่ที่เราเห็นเมื่อครู่นี้มันร้ายกาจกว่าที่คิด เหมือนกับว่าเป็นคนมีวิชาอาคมแล้วผิดของผิดขลำจนกลายเป็นเสือสมิง แต่นี่มันกลายเป็นโขมดดง ซ้ำยังมีว่านโขมดและปลอดหลายชนิดคอยคุ้มกายให้มันอีกซะด้วย เฒ่าเสริมเอ่ยบอก ถ้าอย่างนั้นที่โป่งแห้งในตอนนี้คงไม่เหมาะที่ใครจะเข้าไปนะสิ ใช่ไหมครับพ่อเฒ่า เห็นเป็นแบบนี้แล้วผมไม่เอาด้วยก็ได้นะ แค่ว่านพระตบะถือว่าเข้ามาเที่ยวป่าเฉยๆก็ได้ ผมเอ่ยบอก เราต้องแก้ไขให้จบครับนายแสง ที่จริงคำว่าโป่งมันก็คือดินแดนแห่งความตายอยู่แล้ว เพราะมีทั้งสัตว์มาตาย มีทั้งคนมาตาย นานเข้ามันจึงกลายเป็นสถานที่อาถรรพ์ แม้ว่าว่านพระตบะจะอยู่ในของป้องกันภัย หากปล่อยให้ว่านผีโขมดเข้าครอบงำว่านทั้งหมด อาจจะเกิดเป็นว่านสายพันธุ์ใหม่ที่มีดวงวิญญาณสิงสู่เข้าจนได้ ต่อไปมันจะเป็นอันตรายกับผู้อื่นนะสิ เฒ่าเสริมว่า เอายังไงเอากันครับพ่อเฒ่า ผมเอาด้วย พรานจ้อนเสริม ถ้าอย่างนั้นผมก็คงต้องร่วมด้วยช่วยกัน ผมว่า เรานั่งคุยกันอีกสักพักเดียว ก็ได้ยินเสียงไก่ขัน หลังจากพรานจ้อนต้มกาแฟและหุงหาทำอาหาร เฒ่าเสริมจึงพานำทำพิธีไหว้เจ้าป่า มีสายลมพัดโชยมาวูบใหญ่ เมื่อธูปเทียนดับหมดไป จึงเอาเหล้าไวน์มายกดื่มคนละแก้ว นี่แหละเหล้าไวน์คายอ้อ อ้อมีหลายชนิด อ้อปอง อ้อครู อ้อหมอทำคือของผม และยังมีกระสุนอ้ออาคม ผมทำไว้แค่2 ลูก เอาไว้ยิงผีโขมดดง แต่ต้องยิงที่ปากของมันเท่านั้นนะ เอาละรีบกินข้าวเอาแรงกันเถอะครับ เสร็จแล้วจะได้ไปบุกโป่งแห้งให้จบสิ้น เฒ่าเสริมเอ่ยบอก หลังจากกินข้าวเอาแรง จึงมุ่งหน้าไปยังโป่งแห้งในทันที เฒ่าเสริมบอกผมกับพรานจ้อนไว้แล้ว หากได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับศพคนตายมาจากว่านชนิดไหน ให้ตะโกนบอกแกไปทำพิธีล้างอาถรรพ์ แต่เมื่อเรามาถึงโป่งแห้งเท่านั้น ซากกระดูกคนตายคล้ายกับชุดชายชราสองคนที่เราเห็นเมื่อคืนวาน แบบนี้นี่เอง ตาเฒ่าสองคนนี้คงเข้ามาหาเก็บว่านตามปกติ แต่โดนมาเล่นงานเข้าให้ ผมว่าแล้วทำไมมันจึงมีตบะอาถรรพ์ประดุจปานเสือสมิง เฒ่าเสริมเอ่ยบอก เราพากันเดินสำรวจมองหาว่านโขมดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอต้นว่านขนาดใหญ่มีกลิ่นเหม็นเน่าจนรู้สึกคลื่นเหียน มันเป็นเหมือนต้นไม้กินคนจากโลกดึกดำบรรพ์รอบอาณาบริเวณนั้นมีแต่ซากกระดูกของสัตว์ป่า คงเป็นต้นนี้แหละ เร็วเข้า ช่วยกันหาไม้ฟืน มาทำพิธีเผา เหมือนเผาศพคนตาย ไม่เช่นนั้นคืนนี้มันไม่ปล่อยเราแน่ เฒ่าเสริมว่าเหมือนฝนฟ้าไม่เป็นใจ ขณะกำลังก่อไฟให้พรานเสริมทำพิธี ฝนก็ตกลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ท้องฟ้าเริ่มมืดดำราวกับตอนกลางคืน ฟ้าร้องคลืนคลืนดังแทรกไม่ขาดสาย ทันใดนั้นพลันมีเสียงหัวเราะดังสนั่น เพียงไม่นานเจ้าของเสียงก็ออกมาปรากฏตัว
มันจะง่ายเกินไปไหม ข้าอุตส่าห์เก็บรวบรวมดวงวิญญาณของคนตายไว้ตั้งเยอะ
ตาเฒ่าหน้าตาเหมือนผีดิบแหวกต้นว่านออกมาราวกับหนังสยองขวัญของฝรั่ง จุติจุตังมรณังสุขติ ไปลงนรกซะเถอะ เฒ่าเสริมเป่าพรวดก่อนจะโยนกระดิ่งหวายป้องกันภัยใส่ร่างนั้นในทันที ตาเฒ่าโขมดดงฉีกตัวนี้หลบไปได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่แกจะล้วงจกตรงหน้าอกจึงเอาวัสดุบางอย่างออกมา ฮ่านั่นมันหัวของคนผมตะโกนเสียงดังด้วยรู้สึกหวาดหวั่นจนขวัญหายนี่มันคล้ายกับหนังแนวสายไฟชัดๆผิดก็แค่เกิดจากผีเมืองไทย ยิงคนละปากนะครับนายแสงพรานจ้อนตะโกนเรียกจึงเอาสติของผมกลับคืนมา ทางด้านพ่อเฒ่าเสริมยังคงท่องคาถากำกับกระดิ่งหวายของแกไปโขมดดงก็วิ่งวนเหมือนจะโยนอีกหัวเข้าใส่ร่างพ่อเฒ่า งั้นผมเอาหัวล่างนะพรานจ้อน ว่าแล้วผมจึงลั่นกระสุนอาคมลงอาคมในทันที เสียงดังเปรี้ยงหัวที่ถูกดึงออกมาหงายเงิบพรานจ้อนสบโอกาสจึงสาดกระสุนของแกในทันทีมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดจากนั้นมันเป็นเสียงหวีดร้องที่พวกเราทั้งสามคนต้องเอามือมาป้องหู ฟ้าเปิดสว่างราวหลุดออกมาจากแดนอาถรรพ์ร่างมันดิ้นเร่าๆขณะที่กระดิ่งหวายเขาเลี้ยรัดพันธนาการไว้ จุดไฟให้ติดเร็วเข้าพรานเสริมเอ่ยบอกเมื่อสายฝนอาถรรพ์ได้หายไปไม่มีความเปียกชื้นไม้ฟืนจึงติดไฟอย่างง่ายดาย สิ้นสลายไปจากโป่งเถอะนะอโหสิกรรมให้ข้าด้วย เฒ่าเสริมว่าก่อนจะเอากระดิ่งหวายที่กักขังดวงวิญญาณโขมดดงสองตัวนั้นมาเผาทิ้งไปพร้อมกับต้นว่านขนาดใหญ่ มีกลิ่นเหม็นสาบคล้ายกับการเผาศพของคนตายมันเป็นไอลอยคลุ้งเพียงบางๆก่อนทุกอย่างจะสูญสลายคล้ายดังเป็นมายากล โอ้โชคดีนะที่นายแสงอยากเข้ามาเอาว่านพระตบะคืนชักช้าไปกว่านี้ผีโขมดดงสองตัวนี้คงไม่มีใครหน้าไหนต้านทานตบะอาถรรพ์ของพวกมันได้แน่เฒ่าเสริมว่า ถ้างั้นรีบหาว่านพระตบะให้ผมไวๆด้วยเถิดจะได้ออกไปจากโป่งแห้งกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด เรื่องโดยศักดิ์สุริยา